สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับผมนะก็ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน วิธีการสมัครสมาชิก แล้วก็วิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ทุกคนนะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินใหม่นะครับ ดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store นะครับหรือจะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันเผื่อใครค้นหาไม่เจอนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า Busgogogo นะครับก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลด แล้วก็อายุ 3 ปีขึ้นไปถึงเล่นได้ พื้นที่ในการติดตั้ง 64 เมกะไบต์แล้วก็รีวิว 7,000 รีวิว ได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ 4.3 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับสำหรับ Android ที่รองรับนะครับ ก็คือเป็น Android เวอร์ชัน6.0 ขึ้นไปนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปเปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเปิดนะครับ เราต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับ ให้เรากดที่คำว่าติดตั้งได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็รอสักครู่หนึ่งให้ทางแอปพลิเคชันทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชัน Busgogogo นะครับผมนะ แล้วก็จากนั้นเขาก็จะติดตั้งให้สำเร็จนะครับ นี่ทุกคนนะกำลังติดตั้งอยู่ แล้วก็สแกนความปลอดภัยของทางเสี่ยวมีนะครับ ตรงนี้เนาะก็เวอร์ชันแอป 1.1.2 ด้วยกัน แล้วก็ปรากฏว่าผ่านนะครับ ไม่มีความเสี่ยงใดๆนะ ก็คือเปิดแอปพลิเคชันกันได้เลยนะครับ ก็ระหว่างนี้นะรอสักครู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็วิธีการสมัครสมาชิกก็คือการล็อกอินด้วยบัญชีของ Google หรือบัญชีของ Gmail ให้เรากด Google แล้วก็เลือกบัญชีของ Gmail ได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วก็คือกดยอมรับแล้วก็แชร์ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราไม่ยอมรับก็คือกดยกเลิกได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับก็รอนี่ทุกคนนะ ตอนนี้นะครับมีเราอยู่ในแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ตอนนี้เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่เมนูการตั้งค่าข้างบนก่อนนะ มันคืออะไรอ่ะจะมี language นะภาษาก็มีภาษาเหล่านี้เลย แต่ว่าไม่มีภาษาไทยแล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีการเปิดเสียงปิดเพลง แล้วก็ระบบสั่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็อันนี้น่าเป็นเพชรนะครับชื่อว่า Busgogogo นะครับในส่วนของเมนูต่อไปก็คือมีเมนู shop ด้วยนะ เมนูร้านค้าเนาะกดเข้าไป เมนู shop ก็จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นที่จอดรถบัสทุกคนนะที่รับนะครับก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ อันนี้คือต้องใช้เหรียญหรือไม่ก็ถ้าเราไม่อยากใช้เหรียญคือรับชมวิดีโอไป 2 วิดีโอนะครับ บัสก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันทุกคนนะอยากเอาสีอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ต่อมาเมนู VIP นะครับนี่ทุกคน VIP คืออะไรเอ่ยกดเข้าไป VIP นะครับก็คือเป็นการ unlock ทุกคนนะเราต้องน่าจะเป็นการสะสมคะแนนนะครับให้ได้ 30,000 คะแนนหรือเปล่า อันนี้คือผมไม่แน่ใจว่า next level นั่นคือต้องสะสมอะไรนะ 15 อันนะถึงจะ unlock ได้นะครับ อันนี้เรามาดูกันนะครับ โอ้โห มีถึง VIP ที่ 15 นะครับผมตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาค่อยมาเล่นกันนะ ตรงนี้เขาบอกว่า อ๋อ วิธีการคือวิธีการอัปเกรด VIP 1 คือการแนะนำเพื่อนเนาะ invite your friend to earn medal นะ แล้วก็ 3 2 คือ complete daily mission and earn medal ก็คือทำภารกิจรายวัน แล้วก็ 3 คือ open the level chest to earn เปิดหีบสมบัติทุกคนนะ ก็มี 3 วิธีนี้เองนะครับ ที่เราจะอัปเกรดเลเวลได้เนาะ ก็เมนูนี้คืออะไรกดเข้าไปก่อนนะ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะมีเมนูอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือเมนูของเขาทุกคนนะ มีในส่วนของการจัดอันดับนะครับ ตอนนี้เนาะเราอยู่เป็นศูนย์นะ Rocket Reserve แล้วก็อันนี้คือ Reset by นะจะทำการ Reset อีก 19 ชั่วโมงนะ ก็คืออันนี้นะครับประมาณ 100 อัน every 100 app can be exchanged for 1 Rocket นะครับอ๋อการจะอันดับ Rocket เหรอ อันนี้ได้จะได้โอ้ประมาณ 100 กว่าดอลลาร์ทุกคนเยอะมาก แล้วก็คนอันนี้ล่ะ Exchange Rocket by invite ก็คือหา Rocket จากการเชิญเพื่อน อันนี้หา Rocket น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจรายวันหรือเปล่าตรงนี้นะ แล้วก็ get bonus จากการที่เราได้รับมานะครับตรงนี้ทุกคนนะ ได้เป็นการแข่งขันทุกคนนี่คือเป็น challenge ที่ 5 นะครับผม ก็ยังเหลือเวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อมาคือเป็นในส่วนของ helper นะ helper นี่ทุกคนนะก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับแนะนำเพื่อนก็คือตรงนี้นะครับ ก็ activate นะ ก็คือกด activate เลย แล้วก็ใส่รหัสเชิญที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็คือกด activate แล้วเราก็ใส่รหัสเชิญที่ช่องนี้ได้เลยนะครับผมนะ พอเราใส่รหัสเชิญนะครับ เราจะได้ไป 3,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือการรับเพชร แล้วก็อันนี้คือรายชื่อของคนที่เชื่อของคนที่ช่วยเราหรือคนที่สมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของเรานะ แล้วก็อันนี้คือเราจะได้รับเหรียญอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะตามนี้เลย When you helper reach level 15 you จะได้ไป40 เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ วิธีการเชิญก็คือแชร์ไปที่โซเชียลต่างๆ ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะหรือเราจะ copy link ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันคล้ายกับแอปพลิเคชันนี้ทุกคนนะ แนวคล้ายกับแอปพลิเคชันเหล่านี้เลยนะ Cash Dream นะครับน่าจะเป็นเหล่านี้แหละ มันคล้ายกันเลยมีความคล้ายกันในส่วนของเมนูนะครับผมนะCash Dream หรือเปล่าว่าอีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ทุกคนนะ Dongo นะ มันคล้ายกับแอปพลิเคชันพวก Dongo พวกนี้ทุกคนนะ ในส่วนของเมนูต่างๆนะครับผมนี่คือเป็นการอัปเดตใหม่นะผม นี่ทุกคนนะ มันคล้ายกันเลยนะครับผมนะ ก็คือถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ก็นี่ทุกคนเห็นไหม invite แล้วก็มันเหมือนกันเป็น VIP นี่ทุกคนนะ มีการ unlock ด้วย มันคล้ายกันทุกคนนะในส่วนของเกมนี้นะครับ Busgogogo นะ โอเคนะ ต่อมาคือ Daily คือการทำภารกิจรายวันนะ เป็นการหาเพชร 180 เพชรต่อวันด้วยกันนะ ก็มาจากการเชิญเพื่อน 3 คนนะครับ แล้วก็watch video นะ ดูวิดีโอ แล้วก็ pass level 15 นะครับ คือเล่นผ่าน 15 ด่าน แล้วก็ open gift คือการเปิด chest นั่นเองนะ ก็คือ 20 อัน แล้วก็ใช้ไอเทมนะครับ แล้วก็ เปิด หีบสมบัตินะแล้วก็เวลาออนไลน์ 30 นาทีนะครับ อันนี้คือภารกิจรายวันของเรา แล้วก็มีชีสนี่เลยก็คือเป็นในส่วนของหีบสมบัตินะครับ แต่ว่าเราต้องไปหาประจุไฟฟ้าด้วย แล้วก็ต่อมาคือตรงนี้นะเป็นภารกิจตลอดชีพนะครับ 250,000 คะแนนนะครับ นี่ทุกคนนะ ก่อนอันนี้คือภารกิจทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราต้องทำนะครับผมแล้วถ้าเราอยากจะ รับตรงนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับ กดคำว่า Adventure นะครับกดที่ Adventure เสร็จแล้วก็ ตรงนี้คือเราก็ส่งผู้โดยสารไปนะครับ สีแดงก่อนใช่ไหมนี่ทุกคนตามนี้เลยนะ แล้วก็สีเหลืองทุกคนนะ ก็ผ่านไปนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ได้มาอยู่ที่ 66,000 เหรียญกดคำว่า get bonus ไปได้เลยนะครับผมนะได้มา 1 ดอลลาร์นะครับ ก็ขึ้นเลเวลถัดไปต่อนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยคือ ส่งไปนะครับ อันนี้คือให้มันรอก่อนนะ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ทุกคนนะ ครบพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ขึ้นเลเวล get bonus ต่อนะได้มา 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็ next level ต่อไปนะครับ มันดูเหมือนไม่ยากนะ ก็คือถ้าเราจะกดข้ามไม่ได้ใช่ไหม นี่ทุกคนนั่นได้แล้ว นี่นะครับผมนะปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวมันก็น่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ ต่อมาคือเขาให้เราไปรีวิว ผมขอยังไม่รีวิวอีกนะครับ get bonus ก่อนนะครับผม ได้มา 1.23 ดอลลาร์แล้วทุกคนนะ เล่นต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมันมีตัวเลขสีคืออะไรตรงนี้ทุกคนนะ เอาสีเขียว อ๋อ เป็นการสุ่มดูทุกคนนะ สีม่วง สีม่วงเอาออกก่อนนะครับ สีเขียวมานะครับ โอเค สีฟ้านะครับ โอเค พอดีเป๊ะทุกคนนะ ผ่านไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ในเลเวลเท่าไหร่แล้ว 4หรือเปล่า เลเวลที่เท่าไหร่4หรือเปล่า อันนี้คือผ่านอีก2ด่านน่าจะเปิดอีกสมบัติได้นะครับ เขาเขียนไว้ว่า มี2ตัวเลือกนะครับ มันจะเต็มหรือเปล่า มันมีช่องไม่กี่ช่องเองนะครับผม โอเคนะครับ สีฟ้า แล้วก็อันนี้คือ ถ้าเราจะ give up ก็คือ give up เลย ถ้าเราจะรับโบนัสก็คือเป็นการเปิดสมบัติ เราก็กดคำว่า get bonus แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ จะได้1 VIP ด้วยกันนะครับ โอเค ทุกคนนะได้1 medal ด้วยกัน แล้วก็ get bonus ไปเลยนะครับผมนะ ทีนี้นะ รับไปอีกนะครับ ในส่วนของการเล่นเลเวลถัดไปนะครับผม ตรงนี้เราต้องเสี่ยงแล้วล่ะทุกคนนะ เสี่ยงหาสีแดงนะครับสีแดงไม่มีทุกคนนะ ตายแล้วทุกคนนะ ช่องไม่ว่างเลยทุกคน แบบนี้คือ fail นะ คือต้อง restart ใหม่ คือเล่นใหม่ทุกคนนะ เดี๋ยวขอเล่นใหม่นะครับ ย้อนกลับดีกว่านะ เดี๋ยวเรา confirm ย้อนกลับไปก่อนนะ มาดูนะ ภาพรวมตอนนี้เราก็รู้จักเมนูต่างๆแล้วใช่ไหม เมนูนี้คือเมนู VIP นะครับเมื่อกี้เราได้1 VIP ด้วยกันเห็นไหม ได้1นะ ต้องไปหาอีก14 ถึงจะได้ไป 30,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เมนูต่อมาคือ Race อันนี้คือการแข่งขันนะครับผมแล้วก็อันนี้คือในส่วนของภารกิจตลอดชีพ แล้วก็อันนี้ภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็อันนี้การแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก็อันนี้คือการเล่นเกมนะครับ แล้วก็อันนี้คือ shop นะร้านค้าสามารถเปลี่ยนธีมในส่วนของรถบัสได้เปลี่ยนธีมในส่วนของที่จอดข้างหลังได้นะครับผมนะ ส่วนช่องทางการถอนเงินละเดี๋ยวเรามาลองกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือเขาบอกว่าเราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราเล่นเกมผ่านจนถึงเลเวลที่ 10 ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่ 6 นะ แล้วก็ส่วนเพชรละกดที่บวกที่เพชรนะครับ เขาบอกว่าเหมือนกันเลยเดี๋ยวเราเล่นเกมให้ผ่านเลเวล10 กันเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนนี้ โอเคนะครับ โอเคได้อยู่นะ อ๋อ มันมีอุปกรณ์พิเศษอยู่ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือย้อนกลับ แล้วก็อันนี้คือไอเดีย แล้วก็อันนี้สลับทุกคนนะ ก็แสดงว่า นะครับ สามารถที่จะช่วยได้เราอยู่นะโอเค เราไปที่ get bonus เลยนะ แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับ ได้มา 1,200 เหรียญนะครับผมนะ next level ไปเลย อันนี้เลเวลที่ 7 นะครับ เราต้องเล่นจนถึงเลเวลที่ 10 นั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ปาร์ตสีเขียว โอเค แล้วก็สีเหลืองมา สีเขียวได้อยู่ไหม น่าจะได้อยู่นะครับผม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับ นี่ทุกคนนะ สีชมพูนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ เลเวลที่ 8 ต่อ แล้วก็ get bonus ต่อเลยนะครับผม โอเค ทุกคนนะครับ ก็ได้มาอีก 1,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในเลเวลที่ 8 ทุกคนนะ เลเวลที่ 8 แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ กดสีเขียวไปได้ไหม อันนี้ไปไม่ได้ทุกคน แล้วฉันต้องทำยังไง โอเค ได้แล้วนะครับ สีฟ้า โอเค สีชมพูมานะ โอเค ตรงนี้ก็ get bonus ไปเลย แล้วก็จะได้ไป 1 VIP ด้วยกันนะครับ ได้มาอีก1 medal VIP ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนาทีนี้นะ เราก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผม เรียบร้อยทุกคนนะครับ ก็ผ่านด่านไปนะครับเดี๋ยวผมกด give up แล้วกันนะ ไม่กดรับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปที่ด่านที่ 9 หรือเลเวลที่ 9 ต่อนะครับ เพื่อที่ว่าเรานั้นจะ ผ่านแล้วก็ไปปลดล็อกในส่วนของเมนูที่เราต้องการเมื่อกี้แหละทุกคนนะ อ๋อ มีสีชมพูขัดขวางข้างหน้า คืออะไรที่มันขัดขวางข้างหน้าคือเราไปไม่ได้ทุกคนนะ เรียบร้อยทุกคนนะ ไปที่เลเวลที่ 10 หรือเปล่านะครับดูซิ น่าจะเลเวลที่ 10 นะครับผม เดี๋ยวเรากลับที่ home ได้ไหม ถ้าขึ้นเลเวลที่ 10 นะครับดูวิดีโอโฆษณาก่อน 1 วิดีโอนะครับผม กากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็กดที่ เครื่องหมายบวกได้ไหมได้แล้วทุกคนนะ อันนี้คือเมนูการถอนเงินนะครับ สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกัน 50 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ 100 ดอลลาร์ แล้วก็ 150 ดอลลาร์ แล้วก็มีกฎการถอนเงินด้วยข้างล่างนี้ทุกคนนะ ใช้เวลา 3 วันในการถอนเงินนะครับผม แล้วก็ การถอนเงินนะมีแค่ช่องทางเดียวตรงนี้คือ True Money Wallet นะมีค่าธรรมเนียมอยู่ด้วยกัน 0.2 ดอลลาร์เนาะ แสดงว่ามีแค่ไม่ใช่ True Money Wallet คือ PayPal ทุกคนขออภัยเนาะ มีแค่ PayPal นะครับเพชรละ เพชรก็อันนี้คือ เป็นการทำธุรกิจนะครับผมนะเพชรก็คือเป็นการหาเพชรแต่ไม่สามารถถอนเงินได้หรือเปล่า ก็สามารถถอนได้แต่ว่าเป็นในส่วนของ PayPal เหมือนกันนะแสดงว่าแอปนี้เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการหาเงินเข้าบัญชีของ PayPal นะครับใครที่สามารถใช้บัญชีของ PayPal ใครที่อยู่ต่างประเทศนะ ใครที่อยู่ต่างประเทศที่สามารถใช้บัญชี PayPal ได้รับเงินฟรีได้นะครับก็ลองใช้งานแอปนี้อยู่นะลองใช้งานแอปนี้ก่อนนะครับผมนะถ้าว่าถอนได้ยังไงก็อย่าลืมฝากบอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะซึ่งผมก็ไปดู เพื่อนที่ต่างประเทศนะครับเขาก็เล่นอยู่นะแล้วก็สามารถถอนเงินได้เนาะผมก็เลยมารีวิวต่อนะครับเผื่อใครที่ สนใจหาเงินออนไลน์นะผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะก็ ต้องประมาณนี้เลยคือเราก็เล่นให้ปลดล็อกถึงเลเวล10ก่อนถึงจะสามารถปลดล็อกเมนูการถอนเงินได้ที่เหลือเราก็ไปหารายได้นะถ้าหากว่าเท่าที่ผมดูคือเราไปแข่งขันตรงนี้นะจะเป็นวิธีการที่เราจะสามารถที่จะหารายได้ได้สูงแล้วก็การอัปเกรด VIP นะครับก็มี2วิธีนี้ที่เราจะสามารถหาเงินได้เยอะแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับผมนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ